วันนี้เพิ่งรับพัสดุมานะคะ เนื่องจากว่าเตาอบเราอ่ะมันมีลักแบบ คราบ ไข่แบบติดแน่นมาก เดี๋ยว ก็เลยคิดว่าจะสั่งน้ำยาที่จะมาทำความสะอาด ก็เจอที่เพจนี้นะคะ ซึ่งเราเป็นคนที่เวลาที่ซื้อของอะค่ะ เราจะชอบถามในเพจ เพราะว่า อยากจะให้เป็นมนุษย์อะค่ะ <laughs> ที่ตอบคำถาม ไม่อยากให้เป็นแบบบอทแต่บางทีแบบไม่อยากให้เป็นร้านค้าต่างชาติไง ใช่ปะแต่ว่าเวลามีปัญหาการใช้งานมันถามไม่ได้มันปรึกษาไม่ได้ ร้านนี้ก็เลยตอบโจทย์ ก็สั่งแบบพร้อมใช้มานะคะ รวมส่งแบบเก็บปลายทาง สองร้อยแปดสิบ บาท เอกสารเขาก่อนเนาะว่าเขา จะมีข้อใช้อะไรยังไง แล้วก็ อันตรายอันตรายไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้หลากหลายนะคะ กระจกไม้คราบฝังแน่น แล้วก็แค่ฉีดพ่นเนาะ แล้วก็เขาแนะนำเรามาว่า ให้ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็เช็ดแล้วก็ฉีดซ้ำอะไรเงี้ย เพราะว่า เตาอบเรามันค่อนข้างที่จะ สกปรก <laughs> ก็จะให้เราฉีดนะคะ ในคู่มือก็บอกว่าให้เราฉีด แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ เราค่อยทำความสะอาด ก็เดี๋ยวเราทิ้งมันไว้สักครู่นะคะ โอเค ทิ้งมันไว้ก่อน ข้างบนด้วยดีกว่า โอเค เขาบอกว่าทิ้งไว้สักครู่อ่ะ ไม่รู้สักครู่ไหน สักครู่สามนาทีได้ไหม ขอดูก่อน อืม อืม เออ มันเห็นเป็นรอยไอ้นี่สกอตไบรท์ คือเคยทำความสะอาดไปครั้งแรก แล้วรู้สึกว่ามัน มันแบบว่าพอเอาไอ้ ไอ้น้ำยาล้างจานหรืออะไรเงี้ยมา มันก็จะแบบ เป็นฟองๆ แล้วก็เป็นเหนียวเหนียว แต่นี้แปลกว่ามันเหมือนมันไม่เหนียว มันเอามือแตะได้หรอวะ เฮ้ยเออ งั้นเดี๋ยวเราจะปล่อยมันไว้ ที่เป็นฟองนี่น่าจะเป็นเพราะว่า ฟองจากน้ำยาล้างจานด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักครู่อีก เราเอาน้ำ เอ่อ เราเอาฟองน้ำนะคะ ไปล้างให้หมดฟอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะฉีดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยเช็ด ทีนี้ครู่นี้เราจะเป็นครู่สิบนาที <laughs> ครู่สิบนาที ครู่ สักครู่ครึ่งชั่วโมงเหรอวะ ครึ่งชั่วโมงก็สักครู่ คือจะต้องรู้ความสกปรกของเตาตัวเองของพื้นที่ตัวเองด้วยนะ โอเค ทิ้งไว้ คราวนี้เราจะทิ้งประมาณสิบนาที โอ้ยทิ้งไปนานเลยค่ะ ไม่สักครู่เลยค่ะ เพราะว่าพอดีเป็นร้านกาแฟ มีลูกค้า แต่สังเกตเห็นว่ามันจะมีน้ำที่ไหลๆ อ๋อ อืม คิดว่า ก็น่าจะได้อยู่ เพราะว่ามันเหมือน เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยดีขึ้นเลยอะ เพราะมันเหมือนว่า ยังไงอะ มันทำให้ไอ้ไขมันที่มันเป็นคราบอะ นึกออกไหม มันไหลๆออกมาเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกสิ จริงด้วย อยากบ้า ฉัน คือพอไปร้านกาแฟแล้วพอมีลูกค้าเราก็ต้องไปดูลูกค้า เฮ้ย มันควรจะใส่ถุงมือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้อ่านรายละเอียดดีๆนะ แต่ไม่เป็นไร แต่ใส่ถุงมือ สำหรับเราเราก็รู้สึกว่ามันโอเคนะ เดี๋ยวฉีดไปอีกรอบนึงสำหรับวันนี้คงพอแค่นี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านรายละเอียดดีๆ <laughs> จริงๆควรอ่านก่อนใช้ โอเค เดี๋ยวทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่ง เราลืมค่ะ คุณผู้ชม เราลืม เราใจร้อน เราแบบว่าเออสงสัยใช่ไหมคะ เราก็เลยลองฉีดไอ้เจ้าเนี้ยค่ะ เช้านี้ตื่นมาเราก็ฉีดไอ้เนี้ยไปรอบหนึ่งนี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพักเอาไว้ เสร็จแล้วเราอะค่ะ ก็ไปเอาไอ้ฝอยขัดหม้อ ซึ่งตอนแรกอะเราเคยขัดแล้วแหละ แต่มันอะไม่ออก นะคะ คือเอาฝอยขัดหม้อเนี่ยขัดแล้ว มันไม่ออก ทีเนี้ยเมื่อวานเนี้ยก็เอาไอ้เจ้า B สิบสาม นี้ใช่ไหมคะ ฉีดฉีดไปแล้วก็เอาแค่ผ้าเช็ด เอาฟองน้ำเช็ด แล้วสกอตไบรท์มันก็ไม่ได้เป็นแบบแข็งๆด้วยนะ ไอ้ใยอะ ใยๆที่ที่ติดอยู่กับฟองน้ำอะค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นแข็งๆ ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ย <laughs> ยังไม่ทันเปิดก้อนขึ้น เอ๊ะ มันเหมือนแบบว่าคราบมันคือมันมันกะจากคราบที่เราเคยรู้สึกว่ามันเป็นคราบเหนียวเหนียวที่ติดอะค่ะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนมันละลาย เออใช้คำพูดง่ายๆ มันเหมือนมันละลาย เราก็เลยไปเอาไอ้เจ้าฝอยขัดหม้อเนี่ยค่ะ มาขัด ด้านนู้นอะมันออกไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ยังมีด้านนี้เดี๋ยวเราจะขัดให้ดู เนี่ยค่ะ ปรากฏว่า เอ้ย มันออกแฮะ พอทิ้งทิ้งไว้อะค่ะ แล้วมันมีความรู้สึกว่ามัน มัน มันไม่ได้เป็นไอ้คราบเหนียวเหนียวอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะออกแบบว่าเป็นน้ำไหลๆลงมา เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราอ่ะ อ่า วันนี้เราทำแล้วเราก็ทิ้งไว้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็อีกสักพักหนึ่งเราก็อาจจะแบบว่า มาฉีดอีก แล้วก็ ให้เขาละลาย มันก็จะสามารถออกได้แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะให้แบบว่า ดูเลยนะว่ามันจะคือแต่มันไม่มีฟองๆมาเลอะๆนะ เนี่ยค่ะมันเป็นน้ำไหลๆออกมาง่ายๆอ่ะ อืม นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆมันนะคะ เราผิดเอง ใครมีเตาอบนะ พยายามทำความสะอาด ก็ขออนุญาตแนะนำเลย ก็คือใครมีเตาอบก็ลองมีตัวนี้ติดไว้ พอเวลาที่อบอะไรที่เป็นของคาวๆอะค่ะ ก็ฉีดๆให้ไขมันมันละลาย หน่อย นะคะ มันเริ่ม <laughs> อายจังเลยพูดแล้วก็อายอาย มันเริ่ม อุ้ย มันเริ่มเห็นไอ้ ไอ้ผนังนี่แล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะ คือ คือเราลูบมันแล้วมันจะไม่เป็น ไม่เป็นแบบว่าไขมันเหนียวเหนียวอะนึกออกไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปทุกวันทุกวันนะ